เห็นสาวๆหลายคนทักมาหาข้อยว่าอยากมีผัวฝรั่ง อยากมีแฟนฝรั่ง อยากได้ฝรั่งเกษียณ อยากได้ฝรั่งที่มีฟาร์ม อยากได้ฝรั่งที่ดูแลเทคแคร์เอาใจใส่ ข้อยอยากบอกหมู่เจ้าว่าเนาะ สำหรับข้อยเนาะ ข้อยจะมีคำหนึ่งที่อยากบอกทุกคนว่าให้หาเอาเอง แต่ว่าก่อนสิหาเอาเองพี่น้อง ข้อยจะแนะนำหมู่เจ้าว่าเนาะ ถ้าหมู่เจ้ามีความสะดวกก็ไปหาสถานที่ที่มีอยู่ต่างประเทศ ไปหาบ่อนที่มีฝรั่ง อย่างเช่นว่าภูเก็ต พัทยาเนาะ เชียงใหม่บ่ บ่อนที่มีต่างประเทศ บ่อนที่มีฝรั่งมักไปหลิ้นไปเที่ยว หรือบ่ซั้นก็ถนนข้าวสารบ่ ซอยสุขุมวิทจั่งซี้นะพี่น้อง ฝรั่งหลาย ซอยสุขุมวิทนี่สิมีฝรั่งรวยๆหลายกว่าพี่น้อง ถ้าว่าหมู่เจ้าไปเนาะ แต่สำหรับข้อยนะ ข้อยเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยสิกล้าออกไปเจอฝรั่งตัวจริงตัวเป็นๆ สำหรับข้อยก็คือแอปหาคู่ แต่ก็สิมีหลายคอมเมนต์ที่ว่าเข้าแอปหาคู่ก็เจอแต่สแกมเมอร์เนาะ เจอแต่พวกอันบ้ากาม พวกโชว์ของโชว์อันนั้นอันนี้เนาะ แล้วบางคนก็ว่าพวกแอปหาคู่สิมันต้องได้เสียเงิน บางคนก็ว่าหลิ้นมาโดนแล้วบ่มีบุญวาสนาได้นำเขาดอก พี่น้อง ก่อนที่เฮาสิเข้าแอปหาคู่ เฮาต้องตั้งจุดประสงค์ ตั้งเป้าหมายเฮาก่อนว่าเฮาต้องการแบบใด เฮาต้องการฝรั่งแบบใด เฮาต้องการชีวิตแบบใด เฮาต้องตั้งเป้าหมายไว้ก่อน บ่แม่นว่าเฮาเข้าไปแล้วเฮาสิบ่มีจุดประสงค์ บ่มีเป้าหมาย เฮาเข้าไปเฮาตั้งประสงค์ไว้โลดว่าเฮาสิเสียเงินหลิ้นจักเดือนเนาะ อันนี้ข้อยสิมาขอเว้าในส่วนตัวของข้อยเนาะ ก่อนที่ข้อยจะเข้าแอปหาคู่และหลิ้นแบบเสียเงินเนาะ ข้อยพยายามหลิ้นแบบฟรีมาเบิดแล้วพี่น้อง แอปใดที่ว่าดี แอปใดที่คนไทยเขาเจ้าแนะนำเนาะ ข้อยก็โหลดมาหลิ้น แต่ว่าบางแอปทุกคน ถ้าเฮาบ่จ่าย เฮาบ่หลิ้นเสียเงินนะพี่น้อง มันจะบ่ได้ออปชั่นเต็มเนาะ อาจจะบ่เห็นคนที่เข้ามาเบิ่งโปรไฟล์ของเฮาเนาะ และอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เฮาเข้าแอปหาคู่หั้นพี่น้อง เรื่องรูปโปรไฟล์เนาะ เฮาก็เลือกรูปที่แบบว่าเป็นรูปที่บ่ต้องการที่แบบหน้าใสหน้าขาวแบบแอปแต่งปานใดพี่น้อง เพราะฝรั่งเขาจะบ่มักแบบว่าหน้าขาวหน้าใสหน้าหมวยหน้าหยังดอกพี่น้อง เอาแบบรูปที่เฮาใส่ก็จะมีรูปหนึ่งที่เป็นรูปแบบว่ากิจกรรมประจำวันของเฮา อย่างเช่นว่าผู้ใดเป็นฟาร์มเมอร์เนาะ ก็ถ่ายรูปกับงัวบ่ กับแกะบ่พี่น้อง หรือถ่ายรูปกับดำนาบ่จั่งซี้ก็รูปหนึ่งเนาะ ก็สิมีรูปเซ็กซี่ รูปนุ่งกับพวกบิกินี่บ่จั่งซี้ก็เอารูปหนึ่งเนาะ ก็เป็นสองรูป แล้วก็เอารูปอีกเกี่ยวกับว่าการทำงานของเฮาเนาะ อาจจะเป็นแบบว่าโชว์ในมุมมองไลฟ์สไตล์เนาะของเฮา แต่บ่ว่าจำเป็นจะต้องเอารูปแบบว่ารูปเดียวที่ถ่ายอยู่ในออฟฟิศบ่ หรือว่าถ่ายอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เอารูปเดียวหั้นใส่โปรไฟล์ซี้นะพี่น้อง แนะนำว่าให้ใส่อย่างต่ำก็คือห้ารูปขึ้นไปโลด รูปโปรไฟล์นะพี่น้อง อย่างต่ำทุกคนต้องโชว์ในหลายๆรูปภาพ อย่างเช่นว่าถ้าเฮาเป็นหมอเนาะ อาจจะโชว์รูปภาพหนึ่งที่ใส่ชุดกาวน์เป็นหมอ แล้วก็รูปเซ็กซี่รูปหนึ่ง แล้วก็รูปกิจกรรมรูปหนึ่ง แล้วก็รูปเกี่ยวกับพวกออกกำลังกายจั่งซี้พี่น้อง แบบว่าให้ฮู้ว่าเฮานี่เป็นผู้หญิงที่ว่าฮักตัวเอง ฮักสัตว์ แล้วก็มีอาชีพที่ดี คือรูปที่ข้อยใส่ไปเนาะ ข้อยใส่อยู่ประมาณห้ารูป รูปที่หนึ่งก็เป็นรูปที่ข้อยออกกำลังกาย รูปที่สองเป็นรูปที่ข้อยแต่งตัวแบบไปหลิ้นเธคหลิ้นบาร์นะพี่น้อง รูปที่สามน่ะเป็นรูปที่ข้อยกำลังถ่ายกับงัวพี่น้อง ตอนนั้นไปเลี้ยงงัวก็เลยถ่ายกับงัว แล้วก็รูปที่สี่ก็คือเป็นรูปข้อยดำนาพี่น้อง แบบว่าดำนา นั่งอยู่ดำนานี่กำลังทำท่าสิดำนาพี่น้อง ข้อยใส่ไปแบบนั้น แล้วก็มีชุดหนึ่งที่ข้อยใส่เป็นชุดนักศึกษา เพราะตอนนั้นข้อยยังเรียนปริญญาโทอยู่ เรื่อง Status ที่เฮาตั้งนี่ก็สำคัญพี่น้อง คือข้อยเนาะ ข้อยตั้งชัดเจนเลย ข้อยว่าอายุส่ำนี้กำลังเป็นนักศึกษา แล้วก็อาชีพเสริมโตนี้ ข้อยเป็นคนที่ว่ามักออกกำลังกาย ข้อยก็เขียนไปเนาะ ข้อยกำลังมองหาความสัมพันธ์แบบนี้ ความสัมพันธ์ที่จริงจังแบบนั้นแบบนี้ ข้อยก็เว้าไปพี่น้อง เอาตามจุดประสงค์และเป้าหมายที่เฮาตั้งไว้เนาะ เวลามีคนมาแมทมาลมกับเฮาซี้ เฮาก็ต้องเลือก เพราะว่าแม่นหยังคือต้องเลือก เพราะว่าเฮาตั้งจุดประสงค์ไว้จั่งซั้น คือข้อยตั้งจุดประสงค์ไว้ว่า ข้อยต้องการผู้ชายที่บ่เคยมีลูก บ่เคยมีเมีย และบ่เคยมาไทย และบ่เคยมาลาว บ่เคยลมกับสาวไทย บ่เคยลมกับสาวลาว บ่เคยออกเดทกับคนเอเชียมาก่อน ข้อยตั้งปณิธานไว้จั่งซั้น แล้วข้อยก็เลือกเอาจั่งซั้น เวลามาแมท ข้อยจะถามข้อมูลเขาเจ้าก่อนว่า เจ้าเคยมีลูกมีเมียบ่ แล้วเคยมาไทยมาลาวบ่ เคยมีแฟนไทยแฟนลาวบ่ ซี้เด้ คันว่าเจ้าบ่เคย ข้อยจะลมต่อไป แต่ว่าถ้าเจ้าเคยแล้วข้อยก็จะบ่ลมพี่น้อง เพราะว่าหยัง เฮาจะเลือกไปแบบนี้ เพราะว่าจุดประสงค์หมายมั่นของข้อยเป็นแบบนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นมันจุดประสงค์ของเฮา เฮาตั้งไว้จั่งใด เฮาก็เดินทางตามจุดประสงค์ของเฮา ท้ายที่สุดข้อยก็เว้าในมุมมองของข้อยเด้อพี่น้อง แต่ละคนมันก็สิมีมุมมองแตกต่างกันไปเนาะ บางคนอาจจะบ่ได้ไปหาฝรั่ง แต่ว่าฝรั่งมาหาเองก็มี